ฮือฮาฝนเปิดตัวหวานเจี๊ยบ ฮือฮาในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว เมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงหวาน ฝนธนสุนทร อวดภาพความหวานกับเอ หวานใจ และผู้จัดการส่วนตัวในอินสตาแกรมพร้อมทั้งเขียนแคปชั่น ฝันดีนะคะ แต่ที่กลายเป็นกระแสฮือฮาเป็นภาพที่ฝนเผยความสวยหวานในชุดเจ้าสาว ซึ่งเป็นชุดเดรสลูกไม้สีขาวดีไซน์เรียบหรู ยืนเคียงข้างกับเอหวานใจที่มาในชุดเจ้าบ่าวใส่สูทและในภาพฝนเอนตัวซบอีกฝ่าย พร้อมรอยยิ้มหวานๆส่วนคอมเมนต์ก็มีทั้งคนในวงการเพลงลูกทุ่ง รวมถึงแฟนเพลง แห่คอมเมนต์ ส่งอิโมจิรูปหัวใจกันรัวๆ พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็น อาทิ น่ารักที่สุด ยินดีด้วยนะคะ กรี๊ดป๋าเอหล่อมาก พี่ฝนก็สวย น่ารักมากค่ะ แต่งานนี้เจ้าตัวก็รีบคอมเมนต์เฉลยทันทีว่า ภาพที่เห็นเป็นภาพที่ทำจาก เอ ไอ เท่านั้น